ครับทาง UOB ก็มีการวิเคราะห์ปัจจัยที่จะมีความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจโลกและการค้าในระดับโลกนะครับก็มองนะครับว่าการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีโอกาสขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศสหรัฐอเมริกาก็อาจจะมีผลกระทบต่อการค้าโลกได้ครับ
ลงรถต้นไม้ทำไมอ้อไม่เห็นล่ะ
หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การตลาดเศรษฐศาสตร์โลกและการวิจัยกลุ่มธนาคาร
ฮะ
UOB
มีทุกวันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้
มันก็มาวิเคราะห์นะครับโดยบอกว่าผลการสำรวจความนิยมของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเพิ่มมากขึ้นหลังจากการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันใน
วันนี้พา ปีได้ ผมโดเซเว่นนู่นนั่นแหละ
ช่วงที่ผ่านมานะครับโดยถ้าหากว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งสมัยที่
ไม่เห็น
2นั่นก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงเชิงนโยบายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นตามมานั่นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่เศรษฐกิจโลกต้องเผชิญ
อยากไปซื้อไหมอ่ะ
ในช่วงที่เหลือของปีนี้และปี 2018 ครับ
อ่ะไปเก็บของก่อน
นอกจากนี้ความเสี่ยงที่สำคัญอีก 2ประการได้แก่อัตราเงินเฟ้อที่ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางที่ระดับ2% แล้วก็การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนที่ไม่สม่ำเสมอซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากสถานการณ์และนโยบายของสหรัฐอเมริกา แต่นี้ข้อเสนอของการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีนโยบายการค้าและนโยบายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มข้นขึ้นของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็จะมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอา
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนโยบายเหล่านี้อาจจะมีผลต่อการกดดันของเงินเฟ้อให้มีมากขึ้นรวมถึงการทำสงครามการค้ากับประเทศจีนซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าตัวเขานั้นกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นภาษีการค้ากับจีนสูงถึง
บอกก็บอกว่ารักหน้าไม่ใช่เหรอ
60% นอกจากนี้ครับผู้ค้าของอเมริกาทุกประเทศก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ยังได้เสนอมาตรการที่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้า10%สำหรับสินค้านำเข้าทุกชนิดจากต่างประเทศ
อืม โอเค ดีมาก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับปัจจัยที่น่าวิตกกังวลก็คือภาวะที่อัตราเงินเฟ้อทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลาง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่ถูกตรึงเอาไว้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นนานกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ต่อไปและก็จะทำให้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้นถูกเลื่อนให้ช้าออกไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ